สวัสดีครับ ผมชื่อว่าเด็กชายอาทิตย์ล่าบาง เลขที่ 8ก ห้อง1/12 วันนี้จะมาเล่านิทานเรื่อง ลานนางคอย เรื่องนี้มีอยู่ว่าครั้งหนึ่งอาณาจักรแสนหวีเนี่ยยังเจริญรุ่งเรืองอยู่ เจ้าผู้ปกครองนคร มีราชธิดาผู้สิริโฉมงามอยู่ นามว่านางอารยมณี วันหนึ่งนางเสด็จประพาสด้วยเรือพระที่นั่ง แล้วอยู่ๆทำไมไม่รู้เกิดพายุใหญ่พัดกระหน่ำมาทำให้เรือพระที่นั่งพลิกคว่ำไป นางเนี่ยก็เลยพลัดตกน้ำแต่แล้วก็มีฝีพายคนหนึ่งเนี่ย ได้กระโดดลงน้ำไปช่วยนางไว้ได้ ตั้งแต่นั้นมาเนี่ย ทั้งสองคนก็ได้ ลอบติดต่อรักใคร่กันโดยปิดบังไม่ให้พระราชบิดาได้ล่วงรู้ จนนางได้ตั้งครรภ์ขึ้น พระราชบิดานางกลิ้วมาก ก็เลยสั่งให้โบยนางและกักขังไว้ แต่คนรักของนางก็ได้ลอบเข้าไปหาถึงห้องขัง และพานางหนีออกไปเมื่อเจ้าครองนครทรงทราบเนี่ย ก็สั่งทหารให้ออกติดตามทั้งสองคน ทหารขี่ม้าทันทั้งสองคนที่ซอกเขาแห่งหนึ่ง และยิงธนูไม้เจ้าชีวิตชายหนุ่ม แต่ธนูก็พลาดไปนั้นไปถูกนางอรัญญนี แต่ก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส สามีของนางจึงพานางเข้าไปหลบซ่อนอยู่ในถ้ำนางอรัญญนีก็รู้ตัวว่าคงไม่รอดชีวิต จึงขอร้องให้สามีหนีเอาตัวรอดและให้คำสัญญาว่าจะรออยู่ถ้ำแห่งนี้ตลอดไป ชายหนุ่มจึงจำใจต้องจากไปตามคำขอร้องของนาง ส่วนนางอรัญญนีก็มองดูสามีควบม้าหนีห่างไปจนลับตา และสิ้นใจตายอยู่ในถ้ำแห่งนั้น ลานที่นางดูสามีควบม้าไปจากนั้นต่อมาเรียกว่าลานนางคอย ส่วนถ้ำแห่งนี้ก็ได้ชื่อว่าถ้ำผานาง